อันนี้อันนี้แก๊สก็เลยควันลงเป็นบ่แม่น
สวัสดีครับ
สาวมากน้ำไปกับตายหมอ
เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม ย้ายบ่อแล้วพี่น้อง ย้ายบ่อแล้วครับ ได้งานใหม่แล้ว มื้อนี้ได้งานขุดสระ ถมที่ เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาครับ ขวัญ กินข้าว ข้าวเด้อ นี่ครับ นี่สำนักงานใหม่เฮามื้อนี้ กลางทุ่งกลางท่าเฮา สำนักงานเฮา
มันหัวทั้งใต้
อะไร มันยกตัวนี้มาไว้ล่ะ มันก็หลุดตัว
ผู้ใดจับหัว
ผู้ใดยกหัวมัน
อย่าจับหัวมันเด้อ อุ้มเอา ย้ำเอาลงน่ะ
หมุนหา
มันมีหม่องจับอยู่
หมุนหาจับปองข้อถังตัว เดี๋ยวกุญแจมาขันเอาซะก่อน
นี่ว่ากันไหม อ่ะ กินข้าวกินปลาครับ พี่น้องมากินข้าวนำกันครับ
ยายสามมาเด้อ
นี่เด้อเสี่ยทีมงานชุดใหม่ครับมื้อนี้ จากไผเป็นไผแต่เขียวอื้อปื้อกันเบิด มากินข้าวครับ ก่อนลงงานเฮาก็ต้องเติมพลังก่อน กินข้าวกินเห็ดกินแจ่วไม่มีปลา จะว่ากินข้าวกินปลาก็บ่ได้เด้ แต่เบิ่งบ่ครับพี่น้อง เสี่ย สนใจก็ทักเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะได้เด้อครับ เสี่ย
เพื่อหลัง
นี่แมคโครเด้อชุดนี้ ชุดนี้เป็นชุดของแมคโครครับ
คนที่สามดูชื่อกันเนาะ แมคโครเปิดแมคโคร
กินข้าวนำกันครับผม แซ่บๆ นัวๆ กินข้าวแล้วก็สิไปลุยงานกันต่อครับผม
พ่อแม่มากินข้าว
แก๊สฉุกเฉินพี่น้อง พอได้ต้มกาแฟครับ มื้อเช้า
เอาดินนั่นมาใส่เอา เอาดินส่งมาใส่เอา อันละ เพิ่นได้ดินของเกษตรเพิ่นเอามาให้อยู่
ขามต้นน้อยๆ มาดกคักดกแน่เลย
มันสิได้
อิหยังแซก ผ่าฟอยล์เพิ่นตัวนี้
มันสิมามีง่ายอีกบ่ละเอก
นี่ผูกล้อรถดิ
บ่ ผูกใส่หัวใส่หางไปก่อนแล้วเนาะ ยามแล่นไปให้มันปิวแว่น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 
แว่น
เฮ็ดหยังให้โทรเด้อ
หึ
โทรในหน้ารถดี
มันบ่งาม มันดินถมดินนั่น
สิเว้าอิหยังนะ
ดินฟองก็บ่ดีดอก
หน่อย
มันแก่น มันมันแห้ง
หลาย
มัน
โอ้
น้ำไปดิบไป ดินฟองบ่ดีเลย
เอาผ้ามาเมื่อวานนี่ บ่ได้เอาขึ้นรถ จักอยู่ไสผืนนั้น
เอามาให้แม่ มาปลูกตัวบ่ได้กินกันแล้วว่า
อยู่ในนั้นติ
ไหลนิด
เออ
ไหลว่าซั่นแล้วว่า ว่าบ่กุมมือ เหี่ยวแล้วบัดนี้ซั่น โอ้ย บ่มักกินของแล้วยังว่า
แกบ่อยากบักขามบ่
กินนี่มัน
กินได้ตดปูดๆ อยู่นี่
เอาปูนปกจักหน่อย ปูนจริงว่าบ่ได้
บ่ดีหรอก มันเป็นผ้าเช็ด
แล้วบ่มื้อนี้
ถูพื้นบ่ดี
แล้วบ่มื้อนี้ แล้วบ่มื้อนี้
ต้องถามแมคโครเสี่ย
เอามันเกี่ยวหยังกับแมคโคร ก็ถามรถดำตัวแล่นทันบ่
โอ้เบิ่ง
สิแล่นมาดำทันบ่
มาเงือดแท้
บ่ดีหลอนว่า
รถดำทันบ่มาติ
ว่าจะไปจอดรถดำก่อน จอดแล้วมีฮอดสโลปเนาะ บ่ได้เข้าสโลปก็ทื่น
ยินบ่
บ่ได้ว่าแล้ว
บ่ได้ออกไปข้างนอกบ่ต้องไปยายมันงามดอก ตักใส่ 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 ลุมลุมลุมขึ้นไปเลยเร็ว ตัวบ่ต้องไปยาย ทั้งรถให้มันงาม มันบ่ได้เห็นเนาะดอก อยู่ในป่าปะเนี่ย
จุ่มกุ้มจุ่มกุ้มไปโลด
เนี่ย ไปเว้าบ่ได้ ได้ออกสื่ออีกแล้วปะเนี่ย เขาก็สิว่าทีมงานนี่ลักไก่
ไปตัด ไปตัดออก ไปตัดออกคือเก่า ไปตัดออกคือเก่าช่วงนี้
บ่ มันก็ได้หลายเก่าแม่นบ่ มันก็ใส่จำนวนคือเก่า
แม่น จำนวนปุงกีเก่า
มันก็เต็มหมู่กี่คือเก่าแม่นบ่ล่ะ แต่ว่ามันบ่สวยแม่นบ่ นี่นั่นเอง
นี่คือยังเป็นตาดองเป็นตาเสียมดีแต่ว่านวลเป็นตานวลหลายเลย
มันสิเบิ่งก็รู้ตัว
บ่เลี้ยงมันก็งามคือเก่า เฮาตอนเทมันก็ได้เต็มหลายเก่า แต่ว่ามันบ่งาม แค่นั้นเอง
นั่นเด้ ขวดหนึ่งไว้ในหน้ารถแม่น่ะ นี่ถุงยางตั้งไว้ตรงนี้ ตั้งไว้ตรงนี้
มาพี่ พี่ ว่ามีมูลนี่นี่
เอ็มร้อยแล้วนะ ขวดนั้นก็เอ็มร้อยแล้วนะ
เฮ็ดไงใส่ได้ไหม
บ่ได้ซื้อน้ำแข็งมาใส่ถังไว้ มันต้องเอาไปซื้อไอ้เขาเทเป็นถุงยามมื้อเช้าอ่ะ
บักขามหวานน่ะ
พอ พอ พอ
เออน่ะ
ดีแล้วบ่ให้บักแซกมานอนน่ะ บ่แล้ว คุณนี่ข้างกันแท้พุ่น
เต็มแปลงอยู่ติ
คักแนวติ
ไอ้บุญไหว
ผมโม่โม่ลงมาเสียผมได้ไง
ของแท้เนาะ ของแท้เนาะพุ่นเนาะ
ลูกสับประหลาด บักขามส้มก็ว่าหวาน
ว่ากับปานเฮาอั่นบ่มาเกี่ยวเขาอยู่นี่ เฮามาเกี่ยวเขาอยู่นี่ 3 ปีแล้ว
ไอ้งามไส้
บ่ฟองบ่คือ
เออ เฮามาเกี่ยวอยู่นี่ 3 ปีแล้ว เฮามาไหนเฮาก็กิน
เดี๋ยวเบิ่งใบเบิ่งต้นก็รู้ตัว ขามหวานขามส้ม
เออ
เจ๊ๆ เอามาถ่ายใบขับขี่ครับ ใบขับขี่แมคโครนะ
บ่ส้มหาจะแตกหยัง มึงหลับตาเฮ็ดหยังนะ
ใบขับขี่แมคโคร เคยเห็นบ่พี่น้องใบขับขี่แมคโคร
หันหลังดู หันหลัง
ขี่แมคโคร
บ่ ที่หันให้หยัง
หันหลัง หันหลังมันจะบ่มีแมคโคร
เขาลืมเอาใส่ให้
โอ้ ลืมใส่ให้ดิ โอ้ย ของปลอมดอก ของปลอม
ใบขับขี่แมคโครอยู่ แต่ว่าเขาหังลืมมารูปแมคโครใส่ให้ดิ
เออ
ลืมบอกแกว่าท่าน
ได้ เอามันฮ้อนไปแล้ว น้ำฮ้อนเฮาน่ะ
โอ้ย ส่ง ส่ง ส่ง
ส่งไปส่งแม่
อุ้ย อุ้ย แตก แตก
ปิด ปิด แซกหมุน หมุนปิด หมุนขวา หมุนขวา เออ แล้วก็ต่อขึ้น ต่อตัวนั้นขึ้น บ่
ตัวดำๆ มันขึ้น
เออ พอแล้ว เหลือส่ำนั้นละ เป็นไง จวดบ่บัดเนี่ย
ต้นมะขามตัวนี้มันพออันนั้นตัวนี้
มันบ่ส้มปานใด มันพอ
ดีเท่านั้น นั่นที่จะสิ
ไง มีวางซั่นไหม ผู้เพิ่นฟังเฮาอยู่ เพิ่นใส่อีแต่สิ เพิ่นสิว่าเฮาเด้
เอา ฮิตาชิมันมีควัน เอาแม่มาเทียบกันแม่สนาม มาจอดใส่กันแม่ สตาร์ทเชียงใส่กันน่ะ
น้ำมันเศร้าควันตุ่มเลยนี่
ควันกลุ่มเลย
ห้ามออกสื่อได้
ฮิตาชิดีคือกัน
เออ ดีเหมือนกันเถอะ
แล้วแต่คนมักครับแนวมันนี่
มาพี่น้องครับ
ต้นมะขามต้นนี้พ่อเสียบ
มา มา มา
แม่น
นำกันมากินกาแฟเช้าๆ นำกันครับ
บ่ส้มบ่หวานไหม พอดีไหม
เอา ง่ายบ่แม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งตอนต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ฝากไว้แท้ คือสิฝากไว้แท้ ฝาก
เอ้ย